สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Reborn นะครับ เป็น map แนว Tower Defense อีกแล้วนะครับ ที่เราเคยเล่นกันค้างไว้นั่นเอง ในครั้งที่แล้วเราได้ทำการลงจะมาลง story กันต่อให้มันหมดหมดไปนะครับ ขาดอีกแค่2 story เท่านั้นนะครับ เราก็จะหมดแล้วนะครับกับ story ของ Anime Reborn นะครับ แล้วก็รออัปเดตหน้านั่นเอง แต่มันก็ยังมีเจ้าตัวของ stage ตำนานให้เราได้เลือกเล่นกันอีกเหมือนกันนะครับ ก็มีด่านน่าจะพอๆกับ story หลักเลยมั้งนะ stage ตำนาน อ๋อมีไม่เยอะนะครับ stage ตำนาน โอเคครั้งที่แล้วเนี่ยเราค้างไว้ที่ไคโดเนาะ รอบนี้ก็ลงได้แหละ สบายๆครับ ไป เริ่มกันที่อันนี้อะไรเนี่ยสำนักงานใหญ่กองทัพแดงนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับไปเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอ้าวเซิร์ฟเวอร์มันนานจังวะ เฮ้ยทำไมเซิร์ฟเวอร์รอบนี้เซิร์ฟเวอร์มันนานจังอะโอ้อยู่กลางอากาศเลยเหรอ เกินไปเปล่าเฮ้ยโอเคเข้าเซิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการวางตัวเช็คสภาพพื้นที่ก่อนจะวางตัวนะครับสภาพพื้นที่จะบ้าตาย เริ่มเลย ผมไม่ได้เอาตัวเงินมาครับรอบนี้ มีก็แค่ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ ที่ใช้เป็นตัวเงินได้หรือถ้างานนี้ได้วางไกล มันยากเคย โอเค คือนี้ผมจริงๆผมก็อาจจะวางให้มันใกล้ๆกันนะ เพราะว่าน้องบอกว่าเจ้าตัว Speed Dragon นะครับ มันมีความสามารถในการลดค่าอัปเกรดของ unit ที่วางอยู่ในบริเวณของมันนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ถึงอ่ะ <laughs> เศร้าอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ฝั่งนี้ถึง เอาวางเด้ ไป วางได้ไม่วางเฉย บ้าบอจริง แล้วก็ทำการอัปเกรดเจ้า Speed Dragon ออกไป ให้ระยะมันไกลออกไปครับ ถ้าอัปเกรดระยะมันก็จะเพิ่มนะ นี่อ่ะสแปมไว้เลย สแปมตัวน้ำแข็งไว้ด้วยนะครับ จุดน้ำแข็ง โอเค อัปเกรดมันครับ Speed Dragon ให้มันเลเวลสูงขึ้น จะได้เงินมากขึ้นครับ ส่วนเรื่องตัวละครไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้เราวางไว้เรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่ง wave วางโบลี่ จัดไปครับ ที่เหลือแค่รอจนถึง wave ที่ 15 นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนช่วงหลังๆเนี่ย ผมรู้สึกว่า monster มันดูอึดขึ้นนะครับ unit เราแบบก็โจมตี ผมว่ามันก็โจมตีพอเอาเรื่องอยู่นะ damage ครับ แต่ว่าทำไมเหมือน monster มันโหดจัง ดูครับ ปรับบางทีอ่ะเนี่ยทีเดียวไม่ตายไปทุกคน ต้องโดนถึง 2-3 รอบอ่ะ เอาใหม่ก็ แต่ก็เริ่มมีผลแล้วนะครับเนี่ย โดน 2-3 รอบเนี่ย มันจะอันตรายนะครับ แรกๆไม่เท่าไหร่ครับ หลังๆไปจะอันตรายนะครับ เราอาจเละได้นั่นเอง ดูดิ ตัวหนึ่งนะครับ พอผ่านคลื่นอ่ะ มันให้ 6,000 5,000 6,000 เลยนะ แพงมาก แต่นี้ผมว่าปิดอัปเกรดมันไปเถอะ เพราะว่ามันเป็นคลื่นสุดท้ายละ ยังไงก็ไม่ได้ใช้ละ อัปเกรดตัวอื่นดีกว่า กิมจอ ดูกัน damage กิมจอ เกรดเวลแรกกับ 1,700 เข้าไปแล้ว มาแล้วครับ บอสมาแล้วนะตอนนี้ มาดูว่าเราจะผ่านบอสได้หรือเปล่า ทำเป็นเล่นไปนะ ดีไม่ดีอาจจะแพ้บอสจริงๆนะ เอาเป็นเล่นไปนะ เล่นไปเล่นมาสักพักแพ้บอสจริงนี่ขำไม่ออกเลยนะ เงินมันเหลือนะครับ ก็วางลูเคียไว้นะครับ ความสามารถ stun เป็นน้ำแข็ง จริงถ้าไม่ใช้ลูเคียเนี่ยใช้หนวดดำก็ได้ครับ น้องบอกหนวดดำมันมีความสามารถในการ ทำ slow 100%นะน้องบอก แต่ว่าผมเนี่ยเอาลูเคียมากกว่า เพราะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าผมชอบอะไรที่มันน่ารักครับ หนวดดำแม่งแบบ ไม่ใช่สเปค <laughs> ชอบลูเคียมากกว่าครับ มันน่ารักดี ก็เลยเอาลูเคียมาดีกว่า ลูเคียมัน stun เลยไง มันเป็นน้ำแข็งเลย แต่ว่าดูว่า stun บอสไหม ไม่ stun วะเฮ้ย stun เนี่ยนี่ครับ stun บอสละ โอเค ถ้าบอสไม่ทำการ stun เราก็น่าจะผ่านได้นะได้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยผ่านครับ ไป chapter ต่อไปกันเลยครับ ไม่3ดาวนะ ผมยังไม่เก็บดาวตอนนี้นะครับ ค่อยไปเก็บดาวตอนหลังนะ ถ้าเก็บ มันยากเกินไปนะ รอแบบว่าเรามีตัวโหดก่อนนะครับ ก็จะเริ่มเก็บดาวตอนนั้น ตอนนี้ยังครับผ่านผลไปก่อน เดิมครับ เปิดมาเราจะรอ ให้ wave มันผ่านไปก่อน แล้วก็ค่อยเรียกเจ้าตัวนี้นะครับ ออกมานั่นเอง เฮ้ย บ้าบอเรียกแล้ว โอเค รอครับ รอตังค์ นี่เสก น้ำแข็งลงมา เดิมครับ รอตังค์ ตังมา ตังมายัง ตังมาวางครับ ตังมาวางเลย แช่แข็งไป ให้ผ่านนะครับ ต้องแช่แข็งไว้นะ ไม่งั้นไม่ไหวนะเนี่ย ดูดิแป๊บเดียว monster จะผ่านหน้าเราไปแล้ว แช่แข็งไว้ก่อน มาครับ กิมจอ จัดไป สแปมอย่างเดียวนะณจุดๆเนี้ย โบลี่กระโดด จบแล้วนะครับ ต่อไปก็อัพตัวได้เลย แล้วก็ เตรียมอัพของ ที่เหลือแค่รอนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะยังผ่านได้ครับ unit เราน่าจะยังไหวอยู่ ตอนนี้ก็ได้เข้าสู่ wave ที่ 15 แล้วนะครับ บอสก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเราแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่า เราจะเละหรือเปล่า <laughs> เราจะเละหรือเปล่า บอสได้ทำการเดินทางมาหาเราแล้ว ตอนนี้ แต่เหมือนว่า unit เรามันจะยังพอแบบ ปกป้องเราได้อยู่ ยังไหวนะครับ บอสเดินมาแล้ว นี่บอสเดลต้า2นะครับ มาดูกันว่าเดลต้า2จะผ่านคมดาบของกิมจอได้หรือเปล่า นั่นไหนจะมีทาชิโทชิโร่ด้วยนะครับ ตอนนี้บอสเดินเข้ามา ใกล้จุดอันตรายแล้วนะครับ โดนต่อไปนิดนึง โดนกิมจอปาดไปแทบไม่ลดเลยนะ แต่ว่าโดนแข่งของ เจ้าตัว ผู้หญิงไปนะครับ ชื่ออะไรนะ ลูเคีย นะครับ นั่นแหละ ลูเคียแช่แข็งไปจังหวะนี้ ถึง turn โทชิโร่แล้ว โทชิโร่ต้องเอาหน่อยละ โทชิโร่ฆ่ามัน สวยครับ ผ่าน 3ดาวครับ รอบนี้ ไปครับ stage ต่อไปกันเลย มาครับ chapter ต่อมานะ เราก็ทำการเหมือนเดิมนะครับ วางเจ้าตัวนี้ตามนั้นเลย ไม่มีอะไรเหมือน ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะทุกคน ตัวเหมือนเดิม ถ้า unit เรายังไหว ไปต่อ เรื่อยๆ ไม่รู้ว่าบอสจะเปลี่ยนหน้าหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับ stage ที่ 3 เดินทางมาจนถึง wave 15 บอสมาจะได้แหม เรายังไหวอยู่ซิลอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเลือดบอสมันจะเริ่มมากขึ้นแล้วตอนนี้เริ่มจะไม่ซิลแล้วมอนก็กลายเป็นตัวละ 1,000 กว่าแล้วนะ แล้วคือรอบนี้เราต้องขายตัวนะครับที่อัปเกรดเลเวล4ไปแล้วอย่างน้อย 2 ตัวนะถึงจะสามารถได้ 3 ดาวได้นะครับ ซึ่งดูท่าแล้วเราก็ไม่อยากขายด้วยแหละ แต่เราก็ต้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวขาย unit ที่แน่ๆมันต้องมีขายลูเคียตัวหนึ่งครับ <coughs> ลูเคียตัวหนึ่งแล้วก็ผมเนี่ยสองตัวเนี้ยเตรียมไว้ละที่จะต้องขายนะครับโอเคตอนนี้คือลูเคียยังใช้ทำ damage ได้อยู่ไง เดี๋ยวรอแบบเลือดบอสมันเหลือน้อยจริงๆนะครับ เราจะขายทันทีเลยนะ ให้มันแบบ ชัวร์ก่อนนะว่าบอสมันตายชัวร์นะครับโอเคบอสตายชัวร์นะครับ ดูว่าภารกิจสำเร็จไหมสำเร็จนะครับ เรียบร้อย3ดาวไปครับ stage ถัดไปเลยทุกคนอย่างรวดเร็ว 1 บทจะมีทั้งหมด6 chapter นะครับ หวานหวาน เราเริ่มรู้สูตรรู้ trick ขยิกขยอกเอาไม่ใช่โอ้ wave แรกมาปล่อยยาวอีกแล้ว รอบนี้นะครับ ใช้เวลาอย่างน้อยอะไรวะ ใช้เวลาอย่างน้อย 10,000นะครับ เดี๋ยวไม่ใช้เวลานะ น่าจะเป็นใช้เงินนะครับ แต่ว่าเกมมันน่าจะแปลผิด คือใช้เงินนะครับ 10,000 หน่วยในการอัพตัวหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ วางมากกว่า 12 หน่วย โอ้คือเราต้องวางตัวละคร 12 ตัวนะครับ ไม่รู้ว่ากดแค้นใครมานะครับ วางขนาดนั้น บ้าหรือเปล่า กดแค้นใครมาให้ผมวางขนาดนั้นอะบ้าปะเนี่ย เอาดีๆ 12 หน่วยเลยนะครับ หวานหวาน ผมนี่งงกับพี่แกเลยโอเคพี่แกให้วางก็วางนะครับ อย่าไปขัดขืน ขอให้วางก็คือวางครับ รอคลื่นต่อไปมาก็วาง ตอนนี้ก็เป็น กี่ตัวแล้ววะ อ่ะ ดูเคลียร์อีกตัวครับ เคลียร์มาทำการ slow ไว้ 4 ตัวครบแล้ว โอเค ตอนนี้ผมวางไป 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ ขาดอีก 6 ตัวนะ จะบ้า อยู่ในช่วงที่เราต้องวางตัวยาวๆแล้วเหรอ วางไม่ได้ unit เต็ม นี่วางไปแล้วจิมจอต้องมา ไม่งั้นมันไม่ครบ 12 มันบังคับอะไม่งั้นไม่ผ่าน3 ดาว <laughs> ไม่เน้นอัพแล้วตอนนี้เน้นวางตัวแต่ว่าเอาดี ไม่เน้นอัพนะครับ เน้นวางตัว เอาดิ วางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบ 9 แล้ว 10 11 ใช่ปะ ไข่อีกตัวหนึ่งทุกคนไข่อีกตัว ดูเคลียร์ไป เคลียร์วางไม่ได้แล้วโบลี่ต้องมา ใช่ปะ วางมากกว่า 12 หน่วยอุ้ยบ้าน่ะแสดงว่าต้องวางโบลี่อีกตัว อย่างนี้ปะ โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วต่อไปก็อัพตัว ก็จะได้อัพตัวปาไปขึ้นที่ 8อ่ะโหจะบ้า แล้วครับขึ้นที่ 15 นะครับ รอบนี้บอสมาอีกแล้วนะบอสยังเป็นตัวเดิมอยู่เลยทุกคนปกติบอสมันจะต้องเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับในแต่ละ chapter ของแต่ละบทใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้พี่แกไม่เปลี่ยนทุกคนหน้าตาเหมือนเดิมหมดเลย อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าบอสตัวอื่นเขาแบบกำลังทำงานที่อื่นอยู่ เลยไม่มีเวลาว่าง ก็เลยให้ตัวเดิมมาแทน ตัดแต่ตัวเดิมๆอย่างเดียวเลย เปิดอัปเกรดทุกตัวครับ ตามนั้น ยังไงก็น่าจะผ่านแหละใช่ไหม โหแล้วโบลี่ผมโดดดูดิ โอ้ damage ของโบลี่ผมมันแบบ ดอกละ300ดอกละ200โอ้โหเกิน โอ้ยตัว mythic เลยนะ โอ้โห my god เชล ดูดิ โอ้โห โอ้โหยำกระหม่อม สวยพี่สวย โอ้โหยำกระหม่อมยำกระหม่อมยำกระหม่อมครับสวยพี่สวย เฮ้ยจะบ้าตายโบลี่ดูโบลี่โดดบอสนี่ครับ ดูเลือดตรงนั้นดิ ที่มันหายไปอ่ะ มันช่างน้อยนิดเหลือเกิน โอ้โห ผมว่าดีไม่ดีลูเคียจะโจมตีแรงกว่าไหมเนี่ย พอๆกันครับโบลี่200ลูเคียก็200โอ้ damage กินจอกับ damage เจ้าตัวของ โตชิโร่นะครับ เยอะจัง ไปครับผ่านนะ3ดาวนะครับ รอบนี้ ไป chapter ต่อไปเลย ด่วน เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป สวยทุกคนถึง wave ที่15แล้วครับ chapter ต่อมานะรอบนี้บอสเปลี่ยนตัวนะครับ บอสเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างนะครับ คล้ายๆคนที่ เซลล์ป่ะทุกคน หน้าเหมือนเซลล์เลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าปกติเซลล์มันต้องเป็นสีเขียวดำนะครับ รอบนี้เป็นแดงแดงเขียวนะครับ ไม่รู้ว่า เซลล์อะไรนะครับ เซลล์เป็นเลือดดำ <laughs> ไม่น่าใช่ ดูแล้ว ไม่น่าจะมีใครอัปเกรดตัวแล้วปะ ผมกดอัปเกรดลูเคียไปเลยแล้วกัน ตังค์มันเหลือนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะ วางตัวก็ไม่รู้จะวางอะไรมากนะครับ คือตัวละครเรามันก็โอเคละ อัพตัวเลยดีกว่า ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ฝั่งเราอะ มาแล้วครับ ตอนนี้คือจะบอกเลยว่า chapter นี้นะครับ มีตัวละครที่ทำการมึนหัวใส่ unit เราเยอะมากๆนะครับ unit เราติดมึนหัวเนี่ยเห็นไหมติดมึนหัวทุกคนดูดิ ติดมึนหัวโคตรบ่อยเลยนะครับ unit ผมอะช่วงแรกอะเขาเรียกว่า monster อะเกือบจะหลุดเลยนะทุกคน unit เราอะกันไม่ได้นะช่วงแรก ไม่ใช่ว่า damage ไม่พอนะครับ ติดมึน <laughs> บอสโดนโบลี่ผมโดดไป นั่นคือ damage ที่โบลี่ทำใส่บอสแต่ว่าเอาสิ มีกิมจออยู่ แล้วผมก็มีโทชิโร่เนี่ยเลือดบอสหายมึบ ปันพึบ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 เฮ้ยอะไรอะเอาบอสกลายร่างทุกคน ไม่มีด้วยเหรอรวยละจะผ่านปะเนี่ย โอเคผ่านอยู่นะครับ เมื่อกี้คิดว่าจะไม่ผ่านนะบอสมันกลายร่างนะตกใจ โอเคครับผ่านนะสวย ไปที่ chapter ต่อมาเลยนะครับ chapter นี้น่าจะเจอบอสที่โหดขึ้นอีกอะถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ เราจะใช้ตัวช่วยนะครับ เปิดฐานเรียกตัวช่วยทันที <laughs> เรียบร้อยแป๊บเดียว wave 15จริงๆมันไม่แป๊บเดียวหรอกจริงๆมันนานมากๆแต่ว่าเราตัดไงไม่ไหวละรอนานเกิน โอเค wave 15บอสตัวเดิม เพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลย ตัวเดิมอาจจะเพิ่มเติมที่เลือดนะครับ ผมก็ไม่เคยได้สังเกตเลือดบอสสักที แต่รู้แค่ว่าบอสตัวนี้ต้องรีบทำให้มันจบๆนะ ไม่งั้นพี่แกแม่งขยายร่าง ต้องให้พี่แกแม่งขยายร่างให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นซวย แต่ว่ารอบนี้ผมอัพกิมจอไว้อยู่ น่าจะได้อยู่ครับ ไม่รู้ว่ากิมจอตัวไหนที่ผมอัพไว้ ตัวนี้ปะพับพับพับ damage โบลี่เห็นแล้วจะร้องไห้ว่ะผมท้อเลย สวย นี่ อันนี้คือพี่แกน่าจะกลายร่างตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มกายยังกายดีเนี่ยครับมาแล้วกายร่างแล้วต้องให้มันรีบกลายร่างนะครับไม่งั้นปุ๊บมันไม่ทันเราจะแพ้ แพ้เป้า เฮ้ยติดแข็งโอเคโอเค เกือบแพ้นะครับดีนะที่ว่าลูเคียทำแข็งไว้ให้สวยครับแต่ผมเปลี่ยนลูเคียเป็นหนวดดำแล้วรอบหน้าไม่น่า work นะครับพอดีเลยเสร็จแล้วนะครับ บทนี้ story นี้เสร็จครับไป story ต่อไปได้เลยนะ chapter นี้จบแล้วมาครับตอนนี้เข้ามาสู่ Clover Kingdom นะครับน่าจะเป็นเมืองของ Clover Black Clover ไม่ใช่ Clover น่าจะเป็นเมืองของ Black Clover นะครับเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะที่ผมยังไม่ได้ดู <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยแต่ว่าหลายคนบอกว่าสนุกมากๆโอเค ปราสาทโคตรสวยเริ่มกันเลยอันนี้เป็น บทต่อมานะครับบทสุดท้ายของ Anime Reborn แล้วนะครับที่เขามีมาให้นะผ่านบทนี้อีก6 chapter เราก็จะจบมันแล้วว้าวโอเคเหมือนเดิมผมว่ามันน่าจะมาไม่ถึงช่วงนี้ต่อไปช่วงนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันผมมาไม่ถึงหรอก ผมเดาว่างั้นนะ จริงด้วยว่ะมันได้ยักษ์ต่อไปต้องจำไว้แล้ว ต่อไปมันยักษ์นี้ยักษ์2ผมจะจำไว้ครับว่า มอนมาถึงแค่ยักษ์2อย่างนี้หวานหวานมอน <laughs> ก็วางหนวดดำไปอีก1ตัว ไปครับหนวดดำอีก1ตัวสวยๆเลยจอโอเคที่เหลือก็ทำการอัพตัว แล้วก็รอครับอัพตัวเงินของเรา Speed Dragon มาแล้วครับเข้าสู่ wave ที่15เรามาดูหน้าบอสกันทุกคนว่า บอสหน้าตาเป็นไง ผมนี่คือแบบ รอเลยนะตั้งแต่ที่กดเข้ามาเนี่ยผมอยากเห็นมากเลยว่าบอสหน้าตาเป็นไงมันจะต้องหล่อแน่ๆเลยจะบอกว่ารอบนี้เราตั้งแต่ที่เราเอาหนวดดำมาแทนลูเคียนะครับก็เห็นผลเลยนะว่ามันก็ work ดีนะทุกคนคือลูเคียมันทำการแช่แข็งใช่ไหมแต่หนวดดำมัน slow เนี่ยทุกคน แล้วก็มอนจะเดินมาถึงอ่ะอีกพักนึงเลยดูดิ คือแบบโดนกิมจงกิมจอไล่ฆ่าไปอะไรไปแล้วมอนแบบแต่มอนถึกเอาเรื่องเหมือนกันนะ แบบเนี้ยไอ้รอบเนี้ยครับ นี่บอสนะครับนักเวทพิเศษอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าหน้าตาจริงพี่แกเป็นไงนะเพราะพี่แกเป็นผีไม่มีหน้าเว้ยเฮ้ย เอาหน้าหายอ่ะหมดกันความหล่อที่อยากเห็นเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่าหลุดนะไม่หลุดนะครับ รอดตัวไป อับกิมจอ รอบนี้3ดาวจบขึ้นให้ไวกว่า45วิ ผมไม่ได้เอาตัววางไว้ด้านหน้าเอาตัววางไว้ด้านหลังอะดิ <laughs> พลาดจัดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบหน้ารอบหน้าอย่างน้อยเอา2ดาวก็ยังดีนะ2ดาวก็ขาย unit ที่อัพถึง6อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็โทชิโร่อีกตัวหนึ่งนะครับต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนนะว่าบอสมันจะตายจริงเราถึงจะขายนะครับเหมือนเดิมถ้าบอสไม่ตายไม่ขายนะครับอาจจะทำให้เราแพ้ได้กว่าบอสจะเดินมาถึง <laughs> บอสโดนหนวดดำ slow โบลี่โดดไปยาวๆ นี่ไง โบลี่โดดไปตั้งหลายรอบนะครับเลือดบอสแทบไม่ลดเออหือ โดจิโร่ มาครับกิมจอ เลือดบอส อย่าบอกว่าบอสมีกายล่างนี่ขับไม่ออกเลยนะไม่มีนะไหวเปล่า ไหวอยู่นะทุกคนไหวอยู่งั้นเราขาย2ตัว3เอ้ยขายทันนี่ไงสำเร็จนะครับ2ดาวอีก1ดาวพลาดนะ เอาตัวมาวางไว้หลังเกินจบเลยเหมือนเดิมครับเดี๋ยวรอนะจะวางตรงนี้ จำได้แล้วว่ามอนมันจะมาถึงช่วงนี้นะครับรอก่อน รอบนี้3ดาวแน่นอนนะครับเพราะว่ามันให้เราวางตัวมากกว่า10ตัวแล้วก็ใช้เงินอย่างน้อย 12,500 นะครับซึ่งยังไงก็ถึงนะครับเราอัพเจ้าตัวเนี้ยถึงแน่นอนพี่แกใช้เงินอัพโคตรเยอะ <laughs> มันใช้เงินอัพเยอะจัด ดำไปเรียบร้อยครับ quest ดาวที่2เสร็จแล้วนะต่อมาต้องเริ่ม ต้องวางตัวให้ครบ10ตัวนะครับมันต้องมากกว่า10หน่วยเลย ตอนนี้เราวางไว้ประมาณ ขาดอีก4ตัวนะครับวางไป6ตัวแล้วต้องปิดอัปเกรดก่อนละ เดี๋ยวเละไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะครับถ้าไม่ปิดอัปเกรดบางทีมันอาจจะ แบบอัปเกรดไปด้วยแล้วพอเราวางตัวก็วางไม่ทันนะครับเงินหมดก่อน10หน่วยวางใครอีกอะโบลี่อะ ขาดโบลี่ไปตัวโบลี่ไป2ตัวเลยหนวดดำอีกตัวให้อะกิมจอไปสแปมรัวๆเกินยังเกินละ พอเกินแล้วก็อัพตังครับแล้วก็อัพตัวตามนั้น100 wave 15บอสก็ตัวเดิมนะบอสมันไม่ได้เปลี่ยนเลยอะภาคหลังมารู้สึกบอสเป็นตัวเดิมๆนะปกติแล้วก่อนหน้านี้พี่แกจะเปลี่ยนบอสทุกๆหนึ่งด่านบอสไม่เคยซ้ำกันเลยเหมือนด่านแองเจิลอะ บอสไม่เคยซ้ำเลยแต่ละตัวหน้าไม่ซ้ำเลยจน <laughs> ถึงก็อดเอเนลอะได้ตั้งแต่ลูกน้องยันลูกพี่นะ หลังๆมารู้สึกบอสซ้ำหน้าจัดรอบนี้มาดูว่าบอสจะผ่านได้ถึงไหนเฮ้ยอัพไป6เลยเหรอบับ นี่ขนาดอัพ6นะครับโอ้โห โจมตี โอ้โหเลือดบอสแทบไม่ลด กิมจอ damage 4,000นะอันนี้แค่1,400อัพกิมจอดีกว่า จอเวอร์จริง damage 4,000นะครับกิมจอเลเวล6 damage โคตรแรงหมดเลยน้องบอสเดินอย่างช้ารอไปเลยครับกว่ามันจะแตก ใกล้แตกแล้วโบลี่โดดแตกปะนั่นไง ตายเพราะโบลี่โอ้จะบ้านะครับ ตัวต่อไปเลย ใช้เวลาเล่นไป6นาทีนะรู้สึกมันช้าไปหน่อยรอบนี้เราเอาตัวไปสแปมแบบหน้าฐานดีกว่าครับไปวางตัวไว้หน้าฐานแล้วก็สแปมตัวดีกว่าน่าจะประมาณตรงนี้แหละน่าจะได้ครับสแปมยาวต้องมีตัวหนึ่งไปรับหลังก็ตัวหนึ่งมารับหน้าโอเคตัวหนึ่งรับหลังไปแล้วครับขาดตัวรับหน้าตัวหนึ่งถึงบอกทันว่าเนี่ยเดี๋ยวบอลหลุดรับหน้าตัวหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้วก็รอครับ หนวดดำ slow ไปจอไปเลยวางใกล้ๆเพราะว่ากิมจอมันตีแรงนะครับ รอบนี้จะเน้นอัพพี่แกไว้ก่อนแล้วก็คนอื่นค่อยว่ากันนะจอต้องมาเป็นตัวแรกหนวดดำ slow ไป แล้วผมลืมอัพอะไรรู้ปะลืมอัพตัวตัง วางตัวจะลืมอัพตัวตังจะบ้า ตัวตังคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ รีบอัพได้ยิ่งดีไง จะได้เงินเยอะๆเนาะเรื่องสุดท้ายมันให้ตั้ง10,000เนี่ยแต่ไม่ทันละผมแบบเอาเงินไปวางตัวทำไมก็ไม่รู้เยอะแยะ บ้าบอ มาแล้วนะครับ รอบนี้เขาถึง wave ที่ 15 แล้วนะบอสเปลี่ยนตัวนะครับทุกคนรอบนี้ เรากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมบอสไม่เปลี่ยนตัวใช่ไหมครับรอบนี้บอสเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ หน้าตาเปลี่ยนใหม่ ดูหน้าก่อนขอดูหน้าก่อนไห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 นอยากเห็นแล้วออกมาเร็วเนี่ยนะครับบอสเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนแค่ผมปะ มันเปลี่ยนแค่สีผมปะ ดูดิ เปลี่ยนแค่สีผมอะ ผมว่าใช่ เก๊ของเก๊เปลี่ยนแค่สีผมขี้โกงชัวร์เลยเนี่ยเปลี่ยนแค่สีผมกับ <laughs> โถ่เอ้ยชีวิต เรียบร้อยนะครับ Maelstrom ไป chapter ต่อไป chapter นี้ได้2ดาว โอ้โหด เหมือนเดิมครับ chapter นี้วางตัวทำเงินไว้ด้านหน้าเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องมาสแปมตัวแถวนี้อยู่แล้วรอต่อไปครับ เอา สวยเลยทุกคน เกมเมื่อกี้ผม bug อะโดนดีดออกห้องไปเลย อันนี้เป็นอะไรนะห้าแล้วห้าแล้วรอบนี้5แล้ว เออรอบนี้5รอบนี้5ถึง chapter 5แล้วรอบนี้ ที่ bug ผิดพลาดทางเทคนิค งงเลยอยู่โดนดีดออกไปได้ไง แต่บ้าผมแค่ลุกไปดูนู่นนี่นั่นครับกลับมาปุ๊บ โดนดีดออกห้องไปเฉยเลย จะร้องไห้ไอ้เหี้ย ปกติผมจะวางที่พื้นนะรอบนี้ขอวางข้างบนดูบ้างนะเท่ดีพี่แกเป็น ตัวแบบโคตรเท่นะครับวางบนก็ได้วางล่างก็ได้เรียกง่ายว่าตรงไหนไม่มีที่วางพี่แกแม่งวางได้โคตรตึงอันนี้มีตัวกันหน้ากันหลังแล้วนะครับ ครบหมดแล้วนะไม่น่ามีปัญหาละหรือว่ามีวะช็อตเดียวไม่ตายแล้วทุกคนพี่ มอนโหดรอบนี้มอนโหดจริง ช็อตเดียวไม่ตายเอากิมจอลงมาวางเถอะ เริ่มกลัวมันหลุดละ มอนโหดเฉย ช็อตเดียวไม่ตายผมนี่อึ้งเลย ปกติช็อตเดียวแตกอะรอบนี้ไม่แตกมอนอัปเกรดมอนอัปเกรด รอกิมจอปาดทิ้งหมด โดน slow หนวดดำไปนี่โดนน้ำแข็งไปอีก กิมจอปาดทิ้งเป็นเซตไม่มีปัญหาครับรอต่อไปให้ตัวทำเงินเรามันอัปเกรดตอนนี้มันอัปเกรดบ้านตัวเองละ แล้วอัปเกรดต่อไปเรื่อยๆก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน ยังไม่อยากเอาเงินไปใช้กับตรงไหนครับยกเว้นแต่ว่าตัวละครมันหลุดจริงๆนะค่อย เอาเงินมาใช้ วีบอสมาแล้ว เดี๋ยวทุกคนดูหน้าบอสนะหน้าบอสมันคุ้นๆปะ เดี๋ยวลองรอดูบอสมานะครับแล้วลองดูหน้ามันเนี่ย ผมว่าหน้าบอสมันคุ้นๆ แล้วทุกคนสังเกต unit ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเอาเข้าทีมนะหน้าตาคงจะแบบคุ้นมากเลยครับ ไหนบอสนะนี่นี่นี่ <laughs> ดูบอสนะ บอสหน้าตาเป็นงี้แล้ว unit ตัวใหม่ของผม เฮียตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันนี่ว่า เฮ้ยมันตัวเดียวกันนี่ว่า เอากิมจอวางไปนี่ โอ้โหตัวเดียวกันก็ล่วงได้เอาดิเฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าบอสรอดอ่ะเฮ้ยหรือว่ารอดจริงวะเนี่ย ไม่รอดมั้ง ไม่ใช่บอสไม่มีขยายร่างนี่ฮาเลยนะครับ โอเคไม่มี สวย ตกใจนึกว่าบอสมีขยายร่างเละ2ดาวว่ะไม่เป็นไร มา chapter สุดท้าย chapter เนี้ย เกมมันเป็นไรไม่รู้อะเหมือนเกมมัน bug อะนี่มันเดินเองอะโอ้จบละอันนั้นเดินเองอะเป็นไร เดี๋ยวก็แพ้หรอก เดินเองอะเดินเองเดี๋ยวก็แพ้หรอก นี่ เหมือนเดิมวางตัวป้องกัน รอได้เลยยังไง monster ก็เดินไม่ถึงตรงนี้หรอกวางตัวป้องกันไป เสร็จแล้วก็ ตัววางอีกตัวหนึ่งตรงนี้3 2 1วางสวยงามตามท้องพระโรง อีกหนึ่งตัววางตรงนี้ เอากิมจอวางนี่เลยดีกว่าเรียบร้อยนะครับแกมาเยอะเกินวางนี่ทีหนึ่งโอเคแล้วก็เปิดอัพตัวเงินได้เลย ที่เหลือก็ปล่อยครับไม่มีปัญหาปล่อยยาวนะให้ตัวเงินอัพทำอัปเกรดนู่นนี่นั่นของตัวเองไป ครับตอนนี้เข้าสู่ wave ที่15แล้วคืนที่15นั่นเอง หวานละมอน unit ติดมึนงงอย่างเงี้ย unit เราติดมึนงงโคตรบ่อยเลยครับอย่างเงี้ยถ้าบอสมาแล้วติดมึนงงบ่อยๆเรามีโอกาสแพ้นะเพราะว่าเราตีไม่ได้ รอลุ้นนะหวังว่าคงไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย unit ติดมึนงง โอเค เลือดบอสหายไปเยอะอยู่ครับบอสติด slow นะของนวดดำ ครับแต่ว่าเลือดบอสจะหมดก่อนที่ จะหลุดจากกิมจอหรือเปล่าต้องมาดูกัน slow หนวดดำทำได้ดีโอเคบอสเกือบหลุดนะครับ เกือบไหลไปได้นะบอสอะจบนะครับบ๊ายบายเย้เกินเฮีย3ดาวด้วยว่ะรอบนี้ damage ทำไปประมาณ1,100,000เลยนะครับเยี่ยมมากก็มีตัวเข้ามาใหม่ครับที่ผมเอามายัดนะเป็นตัว mythic นะครับ ชื่อแสง ได้ทองมา200อัญมณี ครบจบไปดูกันว่าเราครบหมดหรือยังนะครับสำหรับ ตัวของบทผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าที่ผมดูมามันก็มีแค่นี้แหละแต่เรื่องดาวไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ครบแน่นอนเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าค่อยไล่เก็บดาวทั้งหมดนะครับที่ มีนะดูดิตัวละครเราแม่งกลายเป็นตัวสีเทาไปเลยอะแหละ สภาพกระโปงไปเลยครับนี่ครบแล้วป่ะปึ๊บปึ๊บผมเช็คโอเคครับครบหมดแล้วครับเปิดทุกด่านจบแล้วครับก็ไว้คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายกระตุกอะไร